ยังไงเขากวาดอย่างนั้นเหรอบ้าน กวาดบ้านเออเก่งจังเลยมากวาดตรงนี้ด้วยมากวาดตรงนี้ด้วยมากวาดตรงนี้นี่ เออกวาดบ้าน โอ้ยปันเก่งแล้ว ปันโตแล้วปันทำอะไรก็เป็นหมดเลยเนาะ เอากวาดที่หรอยังไม่เสร็จนะนั่นกวาดก่อน
แม่ ดูดิ
ยัง
ตั้งกัน
ไม่เสร็จกวาดอีกก่อน เร็วๆเร็วๆกวาดบ้านอีกยังไม่เสร็จ กวาดบ้านโอ้ยเก่งจังเลย ถ้าไม่กวาดบ้านไม่ให้เล่นโทรศัพท์ กวาดบ้านให้เสร็จก่อนเร็วๆเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จกวาดใต้โต๊ะด้วยใต้โต๊ะด้วย
แกะ ด้วย
ใต้โต๊ะนั่นไงใต้โต๊ะ
ได้
เออตรงนั้นแหละไปกวาดเร็วๆ เออเก่งจังเลย เสร็จยัง
แล้ว
ทำไม